รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัท TPI จำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาค่ะดิฉันไข่มุก ชุติมาดุรงเดชเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงปัญญาสร้างสุขนี้นะคะเราจะมาสนทนาธรรมกันเรื่องความอิจฉาพาโลกพินาศค่ะคุณผู้ชมสามารถเห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะว่าเราเนี่ยจะแก้ความอิจฉาได้อย่างไรนะคะในเทปนี้ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 wat praram9 กาญจนาภิเษกค่ะและช่วงสนทนาธรรมในช่วงนี้เราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะจากพระเดชพระคุณพระราชยานกวีหรือท่านปิยโสภณมาให้สติให้ปัญญาและให้ความรู้กับพวกเราทุกคนค่ะกราบนมัสการท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะท่านเจ้าคุณเจ้าคะในเทปสนทนาธรรมในช่วงนี้นะคะจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความอิจฉาพาโลกพินาศเจ้าค่ะ
ขอเจริญพร
<laughs> รุนแรงมากเลยค่ะคุณผู้ชม
อ่า
ท่านเจ้าคุณ มีคำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลใจอย่างไรไม่ให้เกิดความอิจฉาหรือว่าเมื่อเกิดความอิจฉาแล้วและ ส่งผลกระทบที่แย่แล้วต้องแก้ไขอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ใช่ อืม ก็เป็นหัวข้อสนทนาที่ดีนะ
ค่ะ
โลกพินาศเรานึกว่าน่าจะเป็นระเบิดนิวเคลียร์
ค่ะ
บึ้มทีเดียวตายไป200,000บึ้มอีกทีหนึ่ง อีก200,000อะไรทำนองนี้นะ
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นแผ่นดินไหว บึ้มทีหนึ่งก็โอ้โห ผู้คนตายไปเกิดสึนามิอีกนะ มากกว่า200,000ตายไปเป็นล้านหรือ
ค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
เช่นโควิด
ค่ะ
-19 จะทำให้โลกพินาศ นี่ เรามักจะคิดอย่างนั้นนะ แต่ สิ่งเหล่านี้ก็ยังแก้ไขได้นะ ในขณะที่เจออุปสรรคปัญหา หนักๆเนี่ยนะคนอาจจะรักกันมากยิ่งขึ้น สังเกตไหมว่า คนยอม อดอยากคนยอมถอยคนยอม เอื้อเฟื้อเกื้อกูลซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นยอมกันมากขึ้นเมื่อเจออุปสรรคปัญหา แต่ บางครั้งบางทีเนี่ย พอคนอิจฉากัน อิจฉากันพี่อิจฉาน้องสามีอิจฉาภรรยาหรือญาติอิจฉาญาติหรือคนในองค์กรอิจฉากัน อันนี้ ร้ายแรงยิ่งกว่าระเบิดนิวเคลียร์
บาปมากไหมคะแค่คิดว่าอิจฉา
ความอิจฉาเนี่ยบาปมากไหมขึ้นอยู่กับว่าอิจฉาแล้วลงมือปฏิบัติมากแค่ไหน
อื
ระหว่างที่เราคิดอิจฉาไฟไหม้เรา
ม
ไฟเผา
ไม่เราก่อน
ฮะ
<laughs> ไม่เราก่อน
เผาใจเราก่อน
อื ม
เขามันไม่ได้ไปเผาใจคนอื่น
ค่ะ
คนที่เราอิจฉาเนี่ยไฟไม่เผานะ
น่ากลัวมาก
มันก็จะเผา เช่นแค่บอกว่าไปประกวดนางงาม
ค่ะ
คนนี้สวยกว่าฉันนะอิจฉากลั่นแกล้ง
อืม
เราไม่รู้หรอก
ค่ะไม่รู้หรอกใช่เพราะอยู่ในใจเขา
เราไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ตัว <laughs> ว่า
ค่ะ
ใครอิจฉาเราบ้าง
ใช
คนนั้น่ก็จะอาจจะสังเกตคนนี้มีอาการอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> อาจจะสังเกตหรือบางคน ได้ยศได้ตำแหน่งอิจฉากันบางคนอาจจะ ได้ ลาภสักการะ
อืม
แล้วอิจฉากันอะไรพวกนี้จริงๆแล้วความอิจฉา
ค่ะ
มันไม่ได้พาให้ เกิดความสุขเลยนะที่มันพินาศนี่เพราะว่าพินาศที่ใจ
โอ้ แต่ทำไมคนเขาก็ทำกันตลอดเลยเจ้าค่ะ
เพราะว่าคนคิดว่า จะทำให้คนคนนั้นน่ะมีความทุกข์
และอ๋อแล้วเขาจะสุขขึ้น
เขาจะสุขขึ้น <laughs> แต่หารู้ไหมมันตรงกันข้าม
<laughs> น่ากลัว
เขาไม่รู้เรื่องบางคนเนี่ยนะ เขาไม่รู้เรื่องตัวเองจุดไฟ
อืม
กรุนอยู่ข้างในนะนอนร้องไห้ นอนร้องไห้ อันนี้คือสิ่งที่ มนุษย์เราอาจจะ ยังไม่เข้าใจนะ
อื
ทำไมมนุษย์ทุกคนเนี่ยเกิดมาพร้อมกับความอิจฉา
ม ค่ะ
มันควรคืออะไรไข่มุกคิดไหมว่าอะไรต่อมอะไร
ค่ะ
ที่มันทำให้เกิดความอิจฉา
มุกคิดว่ามุกมีความอิจฉาในแต่ละวันแต่พอมุกอิจฉาแล้วเนี่ยมุกรู้ตัว ว่าเราอยากได้สิ่งที่เขามีแต่ว่าพอมุกอิจฉาปุ๊บมุกรู้สึกอย่างที่ท่านเจ้าคุณบอกเลยเจ้าค่ะว่าโหยร้อนเราก่อนเลยใจเราร้อนรนมากเราไม่อยากอยู่ในภาวะนี้เรายินดีกับเขาดีกว่ามุกเลือกที่จะยินดีกับเขามุกยินดีแล้วเอาเขาเป็นตัวอย่างในชีวิต
อุ้ย มีอย่างนี้ด้วย
ทุกครั้งเลยค่ะตั้งแต่เด็กๆขึ้นมามุกจะเป็นอย่างนี้
เปลี่ยนเลย
ไม่ได้ความอิจฉาไม่ได้หายไปไหนแต่เราเปลี่ยนทันที
เปลี่ยนทันที
ใช่ค่ะเพราะเราไม่อยากอยู่
เอามาเป็นแรงขับเคลื่อน
เราไม่อยากร้อนรนแต่สิ่งที่น่ากลัวที่
ใช่
keyword ที่ท่านเจ้าคุณแบบโอ้โหแบบยิงถูกต้องมากเลยที่มุกคิดว่าท่านเจ้าคุณบอกว่าคนคนนั้นน่ะไม่รู้ตัวแล้วคนคนนั้นน่ะรู้สึกว่าถ้าเราทำให้เขาทุกข์อ่ะคือเราจะ happy มากขึ้นสุขมากขึ้นอันนี้เป็นสิ่งน่ากลัวมากเจ้าค่ะเราจะแก้ยังไงดีเจ้าค่ะ
สุขขึ้น <laughs> อย่างที่ไข่มุกพูดเนี่ยถูกต้องแล้วคือเอาความสำเร็จของเขา มากระตุ้น ให้เราทำตาม
ค่ะ
เป็นไอดอลก็ได้เป็นแรงบันดาลใจ
ค่ะ ไอดอลเลยใช่ค่ะ
เราอาจจะไม่ชอบเขาก็ได้นะ เช่นบางคนเนี่ยสอบได้ที่หนึ่ง
อ๋อค่ะ
เราก็อาจจะไม่ชอบเขาก็ได้นะเราอยากได้
<laughs> อาจจะนิสัยเข้ากันไม่ได้อืม
เพราะว่าเราเคยได้ที่หนึ่งอันนี้แซงปีนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
อะไรนี่พูดตัวอย่างนะเขาอาจจะ
ค่ะ
นะ เป็นแรงบันดาลใจให้ฉัน ฉันจะต้องขยันหมั่นเพียร
อืม
มากยิ่งขึ้นในที่สุดเราก็ชนะฝึกฝนไงเช่นบางคนเป็นแชมป์โลกนักมวย
ค่ะ
ต่อยไอ้คนนี้มันเก่งต่อยกับบางทีไรนี่แพ้ทุกทีเลยหรือบางทีก็
อ๋อ
ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ
อื
แต่ถ้าเราฟิตดีๆ
ม ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ฟิตดีๆแล้วก็เวลาเขาชนะก็ยินดีกับเขา
ค่ะ
จับมือเขายกขึ้นคุณชนะฉันแล้วนะ
ค่ะ
คราวหน้าเราฟิตอีกเต็มที่เลยเราก็อาจจะได้ชัยชนะคนนั้นก็อาจจะจับมือเรายกขึ้น
อืม
ภาพมันดีกว่า ที่เราจะเป็นผู้ชนะตลอดนะ
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
แรงอิจฉาของมนุษย์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่มนุษย์ ไม่ แสดงความรู้สึกว่า คนที่ได้ดีกว่าเราเนี่ย คือเขาทำให้ เรามีความสุข
อืม
คนที่ได้ดีกว่าเราเนี่ยเขาทำให้เรามีความสุข เขาทำให้เรามีแรงบันดาลใจเขาทำให้
อ๋อ
เราเนี่ยมีแรงกระตุ้นขึ้นมาอยากจะได้ดิบได้ดี
ใช่แล้วค่ะ
เราไม่คิด
อ๋อ ค่ะ
เราคิดแต่ว่าเขาเนี่ยนะกำลังทำลายเรา
อ
กำลังเอาเปรียบืเรากำลัง
ม
กลั่นแกล้งเรา
อืม
กำลังทำอะไรสารพัดอย่าง
อืม
สิ่งเหล่านี้บางครั้งบางทีต้องกลับมาทบทวน
ค่ะ ค่ะ
ว่าเขาสมควรได้ไหมแล้วเราสมควร ที่จะได้หรือเปล่า
ที่จะได้หรือเปล่า <laughs> ตายละ
<laughs> จะได้มงกุฎเนี่ยสมควรจะได้ไหม <laughs> อะไรทำนองนี้นะ
ค่ะ
หลายๆครั้งที่เราเห็นบางคนไม่สมควรจะได้ มันมีนะ
น่า
ไม่สมควรจะได้แต่ได้ แล้วเราก็อิจฉานินทาจุบจิบจุบจิบ
โอ้โหร้ายแรงมากเจ้าค่ะ
ร้ายแรงนินทาเบาๆแต่มันแรงมาก มันไม่สมควรจะได้อย่างนั้นอย่างนี้แต่เราทำไมไม่นึกถึงว่าบางทีก็มีบุญมีบารมี มีอะไรที่อยู่เบื้องหลังเขานะมีรัศมีที่มันส่องอยู่
ค่ะ
ไม่เป็นไร
ค่ะ
เราให้เข้าไปเลย
ค่ะ
ยินดีกับเข้าไปเลยไม่ได้เสียหายตรงไหน
ค่ะ
เท่ากับว่าใครที่แสดงความยินดีกับคนที่ได้ดีเนี่ยนะเท่ากับว่าเราเติมความสุขให้กับตัวเองด้วยให้กับืเขาด้วยเท่ากับว่าเราได้ครองมงกุฎนั้น
อ ม
กับเขานะถ้าเราเติมความสุขเขาเนี่ย
ค่ะ คือท่านเจ้าคุณกำลังบอกว่าถ้าเรายินดีเหมือนประหนึ่งว่าเราได้เองเวลาที่เขาได้
ใช่
เราก็ได้แล้วคือเราได้หนึ่งได้บุญแล้วก็สองก็คือได้เติมความสุขให้กับตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
อื
ข้อสำคัญคือถ้าเราไปอิจฉาเขา
ม
ไป กล่าวร้ายเขาไปประทุษร้ายเขาไปใส่ร้ายอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ในที่สุดเราก็จะไม่ได้อย่างนั้น เพราะ
โอ้
เราก็เป็นทุกข์ในขณะที่คิด
ค่ะ
อนาคตของเราก็จะไม่ได้ดังอย่างนั้นนะ
โอ้เพราะว่าเราทำชั่วเราต้องได้ชั่วใช่ไหมคะ
เพราะว่าเราไม่ใช้ ความสำเร็จของเขามาเป็นแรงขับเคลื่อน
อืม
แต่เอามาเป็นแรงทำลาย
ค่ะ
มาเป็นอุปกรณ์ทำลายเรา
ค่ะ
แทนที่มันจะเป็นน้ำเย็น
ค่ะ
รดตัวเราให้สบายมันก็เป็นน้ำกรด
ให้สบาย
เป็นน้ำร้อนอย่างนี้เป็นต้นเราเป็นคนคิดเอง
อ
การอิจืฉาเนี่ยก็คือการสร้างกรดขึ้นมาในร่างกายเรานะ
ม
มันไม่ได้สร้างเอนโดฟินอะไรนะ
ฮ่อ
มันไม่
มัน
มีสารสุขเลยนะมันมีแต่สารพิษ
ค่ะ โอ้โห
ความอิจฉาเนี่ยคือสารพิษนะ
โอ้โห
เคยเห็นคนอิจฉาแล้วประสบความสำเร็จไหมขี้อิจฉา
อืม ไม่แน่ใจค่ะ
น้อยมากๆเลย
น้อยใช่ไหมคะ
คือแม้ว่าจะมีเงินมีทองมีทรัพย์มีอะไรก็ตามทีนะแต่หน้าตาก็จะไม่ผ่องใสนอนไม่เป็นสุข
อืม อืม ไม่ ค่ะนอนไม่เป็นสุขวัด
เพื่อนก็จะน้อยเสน่ห์ก็จะไม่มี
อืม
ทำงานอาจจะมีความสำเร็จ เพราะว่ามีความรู้ความสามารถ แต่ว่าเพื่อนจะน้อย
ค่ะ ค่ะ
คนขี้อิจฉาเนี่ยเพื่อนน้อยนะ
ค่ะอืม
สังเกตดูนะ เพราะว่าไม่มีใครอยากได้คนที่ขี้นินทาขี้อิจฉาเนี่ย
อืมใช่
มาเป็นเพื่อนหรอก
ใช่ค่ะ
นอกจากคนพวกเดียวกัน
เฮ้ <laughs> อุ้ยยิ่งน่ากลัว <laughs> คุณอยากอยู่พวกไหนคะ
<laughs> พวกเดียวกันกับเขานั่นแหละ <laughs>
<laughs> วันนี้เราถามคุณค่ะ แล้วท่านเจ้าคุณคะในกะความอิจฉาริษยามุกว่ามีสองฝ่าย ฝ่ายที่อิจฉาเขา ก็คือฝ่ายที่กระทำกับฝ่ายที่โดนกระทำ อยากให้กำลังใจฝ่ายที่โดนกระทำบ้างเจ้าค่ะท่านเจ้าคุณมีคำแนะนำอย่างไรกับ
อ่ะ
นางเอกของเราที่
<laughs>
โอ้ยสวยเลิศทุกอย่างแล้วมีแต่คนอิจฉาหมั่นไส้นินทาว่าร้าย
อ่า
แล้วก็กลั่นแกล้งค่ะมุกว่ามีทุกสังคมท่านเจ้าคุณเนี่ยจะให้คำ
อืม <laughs> มีทุกสังคมจริงๆไม่ว่า
แนะนำยังไงบ้างคะ
มันเป็นเรื่องปกตินะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีคนอิจฉานี่ถือว่าผิดปกติเมื่อคุณโผล่มาเช่นเป็นคนคุณเป็นคนที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำโดนแดดแน่นอน
อ๋อ เอ๊ะ
โดนแดดแน่นอนโดนลมแน่นอนโดนฝนแน่นอนจริงไหม
ค่ะ
ถ้าคุณไม่อยากโผล่ขึ้นมา ก็ อยู่ในน้ำ ไม่ต้องให้ใครเห็นไม่มีคนรู้ว่าคุณอยู่ในน้ำ อย่าทำให้ตัวให้เป็นคนปรากฏ ถ้าคุณขึ้นนั่งเก้าอี้คัน
อ๋อ
เก้าอี้ตัวนี้
ถ้าเด่นเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ
ซึ่งมีสปอตไลท์จ่ออยู่แล้วนะ คุณก็เตรียมรับเลย ว่าหนึ่ง
ต้องเตรียม
คุณต้องเตรียมเพราะว่าเก้าอี้ตัวนี้มันจะมีหนังกระติก
ทำไมไม่คุยกับท่านเจ้าคุณก่อนประกวดเนี่ย <laughs> แล้วยังไงต่อคะ
<laughs> มันจะมีหนังกระติกมีนั่นมีนี่มีสารพัดอย่าง
มีก้อนหิน
คุณอาจจะ มีก้อนหิน คุณก็คือตุ๊กตาตัวหนึ่งที่เขาเล่นสนุก ถ้าคุณโผล่ขึ้นมาเป็นจุดเด่นนะเล่นสนุกสนุกสนานเพลิดเพลินแหละพวกชมก็ชมพวกอันนี้ ตุ๊กตาของคนในสังคมนี้ก็คือคนที่เขายกขึ้นมาให้เป็นไอดอล ให้เป็นไอดอล อันหนึ่งเอาไว้สำหรับ เอาไปโฆษณาก็ได้นะเอาไปขายก็ได้นะเอาเป็นสินค้าก็ได้นะจริงไหมเอาไปเป็นทูตก็ได้นะถ้าคุณประกวดเป็นนางงามเป็นมิสอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เอาไปเป็นดาราก็ได้เอาไปแสดงบทร้ายก็ได้เป็นบท
ค่ะ
เป็นได้หมดทุกอย่างจำไว้เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้น การที่เราทำใจไว้ก่อนเลยเนี่ยมันจะทำให้เรา กล้าที่จะเดินไปข้างหน้า
ดีนะคะทำใจแล้วคือเหมือนเตรียมพร้อมแล้วเตรียมรับศึก
เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม
อะไรเข้ามาเราก็จะแบบเข้มแข็งแล้ว
ใช่ฮะเหมือนคุณ ออกไป ไฮปาร์คเปล่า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 
ค่ะ
นะต้องเตรียมว่าถ้าพูดผิดนี่ตำรวจจับนะ
โอ้
ต้องเตรียมใจเข้าคุกนะต้องเตรียมใจถูกประทุษร้ายนะต้องเตรียมใจ
ค่ะ อืม
ถ้าไม่เตรียมใจไปไม่ได้จริงไหม ไม่มีแรงเพียงพอที่จะไปทำอะไร
ค่ะ
เหล่านั้นเหมือนกับคนที่จะ ไปไต่ลวดหน้าผา เคยเห็นไหมไต่ลวดหน้าผาเนี่ย ปีนหน้าผาต้องเตรียมใจนะว่ามีโอกาสพลาดนะ
ค่ะ
ถ้าพลาดจะทำยังไงก็ต้องหาวิธีการทำยังไง
ค่ะ
เดินป่าโอกาสหลงทางมีนะ
ค่ะ
เสบียงหมดมีนะ ก็ต้องเตรียมคำว่าเตรียมใจในที่นี้ก็คือเตรียมตัวให้พร้อม
อืม
ทำด้านร่างกายต้องฟิตต้องซ้อมจิตใจทุกอย่าง
ค่ะ
ฉะนั้นจะเข้าประกวด
อืม
จะขึ้นเวที จะเป็นนักชกนักแข่งขันอะไรก็ตามทีล้วนแล้วแต่ต้องมีคู่แข่งที่อิจฉาเรา
อ
อย่างแน่นอนเตะตัดขาก็มีหลวงพ่อสมัยเด็กๆนะเป็นคนวิ่งเร็ว
ืม ค่ะ
เป็นคนวิ่งเร็วแข่ง
ค่ะ
มีเพื่อนคนหนึ่งเขาก็วิ่งช้าวิ่งสู้เราไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่วิ่งไปเนี่ยเขาเตะตัดขาเรา
ว้าย
เตะตัดขาเราก็ฟุบลงไปโอ้โห
ค่ะ
ครูดกี่หินนะ
เสียใจไหมเจ้าคะเสียใจไหมเจ้าคะ
ฮะ ก็ นอน ยังไม่เสียใจเพราะว่ายังเจ็บ
เจ็บก่อน <laughs> มึนก่อนแป๊บ
ยังไม่รู้แต่มีคนเขา ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นึกว่าตัวเองไปสะดุดขาคนอื่นแต่มีคนเขาเห็นว่าให้หมอเนี่ยเตะตัดขาเอาเปรียบคนก็ตอบว่าเริ่มเสียใจ
ค่ะ อืม
แต่มาคิดอีกทีหนึ่งดีเหมือนกันนะเพราะว่าเราได้รู้จักคน
ค่ะ
ได้รู้จักว่าใครเป็นใคร แล้วเขาก็ได้ชัยชนะไปแข่งขัน
ค่ะ อื
ได้ชัยชนะ
ม
แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราแพ้ก็ไม่เป็นไร
แต่เราไม่ควรจะแพ้นะคะ
ไม่เป็นไร
เขาขี้โกง
เขาก็รู้ว่าเขาโกงเขาก็ได้คนอื่นก็รู้ว่าเขาโกงเขาก็ได้นะมันเหมือนกับคนคนหนึ่งได้ชัยชนะ
อืม
วิ่งจะเข้าเส้นชัยแล้วแต่เพื่อน เนี่ยวิ่งมา
มันไม่แฟร์นะเจ้าค่ะ
เห็นเพื่อนคนหนึ่งนะเขาเห็นไหมเห็นคลิปวิดีโอไหมเห็นเพื่อนคนหนึ่งวิ่งมาแล้วเป็นตะคริว เขาหยุดนะช่วยเพื่อนคนนี้พยุงคนนี้ไปเข้าเส้นชัย
<laughs> น่ารักสุดๆค่ะ
ที่จริงเขาควรจะได้เข้าเส้นชัย
ค่ะ
แต่เขายอมเพราะเขาไปเห็นคนคนนี้
อืม
ฟุบแล้วเขาก็เลย
บ่งบอกเลยนะคะบ่งบอกถึงความดีอืม
ค่อยๆ ปรากฏว่าโอ้โหโลกสรรเสริญมากเลยเขาไม่ได้ชัยชนะ
ใช่ค่ะ
เหรียญทองโอลิมปิกก็จริงแต่ได้เหรียญทองสำหรับ
ความดีในตัวเขา
ความดีสำหรับคนทั้งโลกได้คนทั้งโลกเลยนะไม่ใช่ได้เฉพาะประเทศนั้นเฉพาะเหรียญนะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ได้เฉพาะเหรียญ <laughs> ได้ทั้งคนความรักจากคนทั้งโลก
เห็นไหมบางอย่างเราก็ต้องคิด
อืมคือมุกอย่างที่ท่านเจ้าคุณ เมื่อกี้ยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยถ้ามันเกิดความไม่ยุติธรรมอะไรบางอย่างหรือว่าเราโดนอิจฉาเราโดนกลั่นแกล้งเนี่ยท่านเจ้าคุณก็บอกว่าให้ปล่อยวางใช่ไหมคะเพราะว่าในสิ่งที่เราบางครั้งที่เราไม่ได้มาเนี่ยแต่ในความดีที่เราทำไว้เนี่ยมันก็ชนะใจคนทั้งโลกได้
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
โอ้วันนี้ล้ำลึกมากเลยเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณมากๆเจ้าค่ะที่มาชี้ทางแนะแนวทางสว่างกับจิตใจให้พวกเราทุกคนเจ้าค่ะ
สาธุจ้า อนุโมทนาสาธุ
ชีวิตนี้น้อยนัก แต่ชีวิตนี้สำคัญนัก พระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ชีวิตนี้แม้มีน้อยนัก แต่ก็เป็นความสำคัญนัก สำคัญยิ่งกว่าชีวิตในอดีต และชีวิตในอนาคต ที่ว่าชีวิตนี้คือชีวิตนี้ คือชีวิตในชาติปัจจุบันนี้สำคัญ ก็เพราะในชีวิตนี้เราสามารถหนีกรรมไม่ดีที่ทำไว้ในอดีตได้ และสามารถเตรียมสร้างชีวิตในอนาคตให้ดีเลิศเพียงใดก็ได้ หรือตกต่ำเพียงใดก็ได้ ชีวิตในอดีตล่วงเลยไปแล้ว ทำอะไรอีกไม่ได้ต่อไปแล้ว ชีวิตในอนาคตก็ยังไม่ถึง ยังทำอะไรไม่ได้ เช่นนี้จึงกล่าวได้ว่าชีวิตนี้สำคัญนัก พึงใช้ชีวิตนี้ให้เป็นประโยชน์ ให้สมกับความสำคัญของชีวิตนี้
สนับสนุนโดยนครชัยแอร์ บริษัทรุ่งแสงแบตเตอรี่จำกัด
สำหรับช่วงธรรมะชิวๆในวันนี้นะคะคำถามจากทางบ้านจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
คำว่าสมาธิเมื่อเรานั่งแล้ว มันรู้สึกง่วงต้องทำอย่างไรอ้าวเวลาเราทำงานมาอาจจะเหนื่อยก็ได้ เวลาเหนื่อยไปนั่งสมาธิมันก็ง่วงสิหรืออีกอย่างหนึ่งคือว่าใจของเราเนี่ยมันเกิด อิ่มอะไรอิ่มอารมณ์มากมายแล้วมันก็เลยง่วงเวลานั่งสมาธิจิตมันจะเป็นสมาธิมันจะเข้าภวังค์เมื่อเรานั่งอ่านหนังสือนั่งไปนั่งไปเข้าภวังค์อยู่เรื่อยนั่นแสดงว่ามันไม่อยากจะ พูดอะไรต่อไปแล้ว เหมือนคน นั่งคุยกันพอนั่งคุยไปสักพักมันจะง่วงอยู่เรื่อยอันนี้ก็คือว่ามันอยากจะพักผ่อน เช่นเดียวกันกับบุคคลผู้ทำสมาธิพอทำสมาธิสักพักหนึ่งมีพลังจิตมันใกล้ที่ ง่วงไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการทำสมาธิหนึ่งร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียเวลานั่งสมาธิมันก็หลับได้สองจิตเมื่อมันเกิดอาการล้าเกิดอาการอ่อนเพลียเวลานั่งสมาธิมันก็สงบง่ายพอสงบปั๊บมันจะเข้าภวังค์ทันทีอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาทำสมาธิมันขาดสติพอขาดสติปั๊บก็จิตก็เข้าภวังค์ทันทีมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาทำสมาธิที่บอกว่าเกิดอาการง่วงนอนก็เพราะว่าหนึ่งขาดสติสติไม่มีพลังถ้าหากว่าสติมีพลังมันก็ควบคุมใจได้เมื่อควบคุมใจได้ใจก็จะไม่ง่วงจะไม่เข้าภวังค์ง่ายก็เป็นอย่างนี้แหละ
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ
สำหรับคำถามประจำสัปดาห์ในวันนี้นะคะก็คือการไม่รักษาศีลข้อใดทำให้คนไม่เชื่อในคำพูดของเราค่ะถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบนะคะสามารถส่งคำตอบกันเข้ามาได้เยอะๆนะคะเพราะว่าเรามีของรางวัลเล็กๆน้อยๆจากท่านปิยโสภณมอบให้ค่ะ วันนี้นะคะมุกคิดว่าเป็นเคล็ดลับที่ล้ำค่ามากเลยนะคะในการ สู้กับความอิจฉาค่ะคุณผู้ชมก็อย่าลืมนำไปใช้นะคะเพราะว่าความอิจฉาเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเลยนะคะถ้าเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งที่จะสู้กับเขาก็คือการที่เราเนี่ยยินดีไปเลยค่ะยินดีกับคนที่เราอิจฉานะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ยินดีเนี่ยความอิจฉาจะเผาใจเราคนแรกและทำให้โลกของเราเนี่ยหม่นหมองนะคะ คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งโปรเจกต์ดีๆนะคะจาก wat praram9 กาญจนาภิเษกนะคะและท่านปิยะโสภณในวันนี้ที่มุกอยากแนะนำก็คือโครงการพิมพ์พจนานุกรมบาลีไทยนะคะทาง wat praram9 กาญจนาภิเษกและท่านเจ้าคุณเนี่ยจะจัดพิมพ์หนังสือนี้นะคะเพื่อแจกพระนะคะแล้วก็สามเณรทั่วประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมสามารถร่วมบุญได้กับเรานะคะตามรายละเอียดทางหน้าจอได้เลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะสนใจรายการนะคะสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะผ่าน YouTube wat praram9 เป็นภาษาอังกฤษนะคะและก็ทาง Facebook มหัศจรรย์แห่งปัญญาเป็นภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วไข่มุกก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ